ชนีวันทา พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
ชนีวันทา
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
เชิญท่านสาธุชนผู้ใฝ่ธรรม ร่วมทำวัดสวดมนต์เจริญสติอบรมปัญญาด้วยความพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
ไมหังมาตาปิตุนังวปาเท วันทามิสาทรัง ข้าพระเจ้าขอกราบที่เท้า มารดาและบิดาของข้าพระเจ้าด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
มาตาปิตโรวันทามิข้าพเจ้าขอกราบมารดาบิดาของข้าพเจ้า
ปัญญาวุธิกะเรเตเต อินโนวาเทนะมามิหัง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้พร่ำสอนเหล่านั้นทำให้ข้าพเจ้ามีปัญญาเจริญงอกงาม
คุณูปการีวันทามิ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้ครูบาอุปัชฌาย์อาจารย์
หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตปุพพาคณมการังกโรมะเส นะโมตัสสะภควโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันธรรมยังพุทธาทิทุติงกโรมาเส โยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะสุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถีเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภควาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรัมมกังสัสสะมณพรัมมณิงปะชังสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสัจฉิกัตตวาปเวเทสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามโยธัมมังเทเส สีพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้วอาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้นมัชเชกัลยาณังไพเราะในท่ามกลางปริโยสานกัลยาณังไพเราะในที่สุดสัทธังสัพยัญชนะเกวละปริปุณณัง ปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสีทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะตะมหังภควันตังอภิปูชยามิข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นตะมหังภควันตังศิรสานามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
หันธรรมยังธัมมาภิทุติงกโรมาเส โยโสสวาคาโตภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนตามหังธัมมังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้นตามหังธัมมังศิรสานามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล่าว
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
หันธรรมยังสังฆาภิรุติงกโรมาเส โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้วยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้วยะทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสะภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุนายโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาปาหุนายโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขินายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกรณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าตมหังสังฆังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้นตมหังสังฆังศิรสานามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล่าว สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอัตถุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาควรที่จะสังเวชอายังกายโย ร่างกายนี้อาจิรังมิได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเศษสติ จากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงคารังอีวาประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทัง หาประโยชน์มิได้ อิทังเม ญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้ข้าพเจ้าขออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชขอพระองค์จงได้รับการอนุโมทนาและประสบความสุขในสุคติ สัมปรายภพเบื้องหน้าโน้นเทินและขอพระองค์จงได้แผ่บุญแผ่บารมีปกปักรักษาประเทศชาติประชาชนชาวไทยให้ร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปด้วยเถิด ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพระเจ้ามีความสุขนิทุกโขโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิปราศจากภัยเวรอภยาปโชโหมิปราศจากการเบียดเบียนอนีโคโหมิปราศจากความเดือดร้อนสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้บริหารตนเป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา